สวัสดีครับับวนนี้วันที่7กรกฎาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่68ที่ข้า,า,า,ขา,ยยาพเจ้าในฐานะพระธรรมกรประวัติเสียงโสทรยาพระสูตรพระดิสและมนต์ต่างๆถวายเป็นพระชาบ,บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจาริยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจีเข้าเจ้าทั้งมั่นริสติสุตได้เมนามิตรต่อนะครับในนาราตบุตรสนจนนั่งได้เถิดหนึ่งบทกาพะรัตน์ไตอรังสัมมาสัมพุทโธพรวาพุทธังวันดังวะเทมิสวากดีโตวตาธมโลธมรมค์สามิสุปฏิปันโนวะโตสาวะสังโฆสังฆลังมาริสองบทบูชาพระไพรีเินาดอรังสัมมาสัมพุทโธสุจรังปะเลนิปโตคุณหิตลัมมโนธานิปะละมิหิจจติสติยาวะคีวังหังพุทธังธมังสังฆังธนังกัตโตบุชิมิแล้วตยังธัมณเลยแตนา สามบทสวดชนนมเทวดาสมันตาจักรวปสวดอัจฉริชนตุเทวดาสัตมังเรชสศตุนันตุสขะมงคลทางสักเเกมิจารุเปคีดีศิขารตเตจันดัลิเคมิมาเนตีเปรตเตจะคำมิตะลุนาคหันนิเคหาวตุมเคเตพุมาจันตุเทวชาลท้าววิษมยยาคันพะนาคาจินทัสาสักเเยังวันี้เราจะนั่งสาธบมิชนันตุธรรมสัมนัคโลยพระทันตาธรรมสัมนัคโลยพระทันตาธรรมสัมนัคโลอายะปัตตันตาสี่บทสวดบุพปผาคณามการ นโมตัสภะโตระโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสภะโตระโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสภะโตระโตสัมมาสัมพุทธะห้าบทสวดใจสาคมนับปาพุทังสนังกชามิธัมมังสนังกชามิสังฆังสนังกชามิตุยมปิพุทังสนังามิตุยมปิธัมมังสนังามิตุยมปิสังฆังสนังอกชามิตัดยมปิพุทังสนังชามิตัดยมปิธัมมังสนังกชามิตัดยมปิสังฆังสนังชามิปกปศสัจจกียคถา นาที่มีสันนังยังพุทโธมสนังวรังอิจฉาสัจจะชะสทุฏานที่มีสันนังยังธรรมโมมีสนังรังอิจฉาสัจจะชะสทรุุฏานที่มีสันนังยังสังคมีสันนังวรังอิจฉาสัจจะชะสตว์ทาเจ็ดวสติรัตนปนามคถาพุทธังนเมจตนาภูตะสารีระจิตังธรรมังนเมตนภูตตวิสุทธิสารังสังฆังนเมจตนภูตสุสิตสุสีลทิฏฐิ

สามัคสัตตังมราสีสุทธะปัสสัตตังนังปุญญาจิกานะมะสามุตตมะคุณะภูมังทุกขามุจจนามมคัลสนังกตตนังปูชาละหิตุปะรมังอภิโคชนียังนิพพานัสัจชิชายุปาธยะสัจยะถังสัมมากิเลสะระกิเลสะมะระโสธนะสิทธิยาจะสารุหิอัตถะกุสะเลหุปเสวนียังปานิหิจาปิสรนนังขมะนียเมวะตะสวะหิตังติระตัังสัตังนังขตัมหะ ละติงที่วังคณะเน,นสุนมัตส,สัมานาปูเชมัจจาปิสัสะสังสุปสนันติจารัสาโนปาริจดิยาสทา,ารตาตจะกุญเยนะตถะสกกะเตนะสุขีพระเวโมเตเชนะตัสสะจาัสธาปิสวัสดิ์ทิพย์หงโตโยเจทะธรรมวินัยม,มหิปามาณปุโตโลกุตตลาปิสมายโยนิจโตสุภุจการตาสสุปนิสัยยะจายายะอายัมปิหงโตตุจเยบริจิตโตสุภัสตะกาโรบแบด นะมมะกะรัติธิกถาโยจะพุมาโมหะมาราปะกตโตสัมมงวุตโตตุกโตวินิมโตมาราสาภาษาวินิโมติยันโตปะวิสีเมงเชนตวินเนยังพุทธังวรันตังสีสานมังวิโลกัสสานาธาจะวินัยยะกัจจะตันเตสานเตชัยสีสมุตุสปันตลายาจุฬาสมินตุธรรมโมชะโชโยวิยะตัสสะสัทะเศสีโลกัสสวิสุติมักครังนิยานิโกธรรมทารัสัทธริจตราวของติกาลุตโนสัมมาวรันตังสีสารังมิ โมหะประธานลังส um. ันนรหังตันเตสานเตชัยศิขนตุสปันตลายาจุนนาสเมนตุตตธรรมะเตนตัสขตาจุเคยโยโลกัสสปาภูเบกเลสเตตาสันตเตยังสันติงโยชะโจะสวะขาตธรรมมังวิตังกรณติสังฆังรันตังศีสารมามิพุทธานุพุทธังสามาสิระจิติตันเตสันเตชัยศิขนตุสปันตลายาจุนนาสเมนตุกาบส่วนนโมกานะอัตากฐานะโมพราโตสามาภวุตสามิสโนนะโมอุตามะธรรมะสั ภาวะ่าขาเสวะทิ่ยทะโมมหาลักาปิวิสุทธาาทสิทธิโนะโมโอมาตยราัตสาสัตตัญญาสุกังณโมโอมะกาติตาสัสสาวัตุยสปิะโมการภาวินาครุปตะวะณโมกาดารภาวนาสวรติหตัสัพพเทระโบกาละสะเตเชนะวิติมหิโภติเจวะสิบบทส่วนมาสมัยสุดเอวามีสตังนกลงยมว่าสเก์สูหาีก็บไปจนสิเนทนมาตยต้กุเกนะ สิติมัจากไม่ที่เูตุกินี <the> ้จะเปรีว่าอันตริททัิจะโลคาเทวตาเยวิเยนนัสันติปิจังขอติวันดั้งลายย่ผูงกันจะอาโขจะนางตะกวาไงยังเทวานังเอท้าขติเังผว่าสกิุว่าไดาเกิดวิารมิมหานี่มาตามกุศะเขน่ะสถิติมัจจาไม่ที่เหตะเปรกว่าอันตหิยท้าทัินจะโลคาเทวตาเยวิเยนนั้นสันนิปิจางของตีวันดทั้งหลายย่ผูกกันจะยันนุนนาไมยปีเยนนันพระว่าเทนุวัฒน์สังัมีเมาบุตรหลังจั อรโุตตาเทวตาเยรปินมะปราบุญโสตมยิจังวะบังวัสสละยะตสพิจังวะบังิชยะเอวะมวตาวะเทวเทวิสุตติาวโตปุตโตตหลังโสอหตาเทวตาพรวจังวะเทวเอวะมัอสุเกมัังทสโิเทวตาวะโตสเกมัาวสิมหาสมยบ่สมิจิยาคาสะมาคาอาคารมหายวะธรรมยังไใจวะอราทิตังนันติอหุตราเทวตาปตโตสติกิมังคัอาปสิณลภิก สมาทางูติตาสนอุกับมังสสัติวะในตอน้ขัจิตวินลรกติติระหปราเทวตาพรตัวสเกมมาทางอาวสิเชตวาคีรังเชตวาปาลิขังอินทะครังโวแตไม่ชาติจังตินราวิลาลาจะขุมมาตาตันตาตุสุนักติอะหัปราเทวตาพระตัวสเกมมาทางอาวสิเยกิติปุตตังตานังกาตาเซนาเตมิสันติปยาภูมิปะหายามนุสสังเทหังเทวกะยังปริเริถันติเตระหัวว่าเพราะว่าเพวมันเตสีเยกิญญาภิกเรตุลกเทวตา สันนิพติดาวติธรรมท่นายกหุ่ัจะยเกเวเหสงอติตานาังอตมาุตาเัปีวนังอตมานเทวตาสัาตาเสงเสยทพไม่หังอิตระหิเย็เี๊กวิสติอนาคตานงเอตัมาุตาเยธปีวานังอตมานเทวตาสันาตาิสติเสยาทพไม่หังอตรหิอติคิตมิกเวเทวังนามานิจิตายยทมกเวเทวังนามินิตังเทติสามิพกเวเทวังนามินิตังสุนรสุการมโนสิกาลุธะ พภาษิตสามิเตยอนติโกเตวิกุกโตวดูสมบอว่าเอเตทะโวจักสิโลกมโนกัสสามิยะทัพพมาทศิตาเยสิตาคิริขปะลังมิจตตาสังมิตาปุถุสีหัสสานิลาวังสาวิสามโนโอวาตราวาระสาสุธาวิปัสสนะมะนารพิโยปันเตตวาวันในขปิเวตาโตมนติตธาตุเกสันิราเตเทพบายามินตาเตวิชาทวิกุโกเตจารุลุ่มสุบาวรุตตาสานังเทศมตุลาหูยะนามนุตสานังสานังอภิเกศามรุขนาสาธุตัลิง สัตต่างกันสสนาวรัตนามรัตุสุเกณตธรรมรัตุคุิศสภาวะาวงจะจังวงวิยาควาเวาวนาจักรันตุรงสตาตะกีนัตีเวกายวิกนตาเทวชาสภิโกเยวังกิจิสิิกีิยุรุปุสโสสัตตาสาวะยขามมาจะบีรวยทิมตโวทิมตนว้ตัทิโนงมทามนาวิกรรมุนังสมาิมุนังชะสาหิมาวตายขานันตรอไโนทิมตทิมตัวน้ตทิโนทัมนาวิกรรมุนั่งสมาิกุนั่งสตตาคีราติสาสายะขานั่งรอไโนทิม วันนามันโตสินนมทนาพิการมุหน uh ักสมิติงานอีเจเจโสภาษสาสายาขานโนโโนที่มันโตติมโต้นั้นตสินนมทนาพิกามุหนัสมติงานเวสสมิตาปฏิสัสาขานนันวโนที่มันโตติมโต้นั้ันโตสินนมุทนาพิการมุหนาสมติงางกลุ่มพิโรใชายโกวิบูรษาใเมือามีโยนาสสาสายาขนนันยุโัปสติกลุ่มพิโรใชายโกวิบูรสมิติงานที่มันจักที่สังราชราชทัสติขันทภานังที่ปินัติชาติโสภูริปัวสาพระโวทนะรามปราทิมโตติ ถ้กินในจัติศสังราชาวิลุหะโหตาภาษาที่คุณพันธนาทิพติมหาชาติโสุูตะปิศาพ่อโวอินธรมาปราทิมโตติมโตน้ำโตสินโนธรรมนาพิกรรมงูหนัสัมติงงนังปัจจิมันจัติสังราชาวิลุหะโหภาษาทีนาคนาทิพติมหาชาติโสุูตะปิศาพ่อโวอินธรมาปราทิมโตติมโตน้ำโตสินโนธรรมนาพิกรรมงูหนัสัมติงงนังอุฏารัชจัตทิศสังราชาวิลุหะต่อาปทียาคนาทิพติมหาชาติโสภูตะปิสาพ่อโวยินธรมาปราทิมโตติมโตน้ำโตสิโนธรรมนาพิงั คุณีมันทีสังตระโททกินะรูปโกวิจินารูปโกเวิโลลังที่สัจตโลเตมหาชาสมนตาจะโลที่สาธตรามนาสุวะในกะเพเวเธรรมาวินโอทาสาภูจะนิการธรรมายาวเตโเวทูเวภูจะวิปโรสหจันโนกรมมิโตจึงยุทุจปานโทโกบาบรยจะเจวะสุโตจัติิจตเซโนจัขันโหรโรชาชนโนชาโปอาคูณจะตสิโกเจวะทิมรูสุโยชาสายเจนเยจัราชโนกันทภาสหราจพิโมทวนาปิกรรมุนังสัมติมุนังอาทาคคนาปานาคาลาเวสขาตาจกก กามรตตสระอาคูอาคูปะปายาคาสหายาติพิยมุนาธตราจะอาคูนาคายาสินโนเอวานโนหาลโคหลวาธรรมจิมวนั่งเยนนาคารเจีสาสารันติจิมาจิคาบชิวิตุชาจักขูปเปหายาสาเตวนาจารตาจิตราสุปนัยเจสถานามังอภยนาทานาคาชรวสิทธิปโตเวังกสิพุทโธสนาหิุจะหิววายันตอนาคาสุปนังสมกังทุกพุทังชิตาเชหาจินงสมุทชาสิลาภัสสุลาสิตาพัสโลวาสาวัติทป็นโตัวสิโนกลามาวิมา อาตุลาคานาเวคาซาเวปัตจิตสุตติจามาราโทนาโมจิตาตระตาปุณิปุณิปุจจนังตัปเพวโรจนามะกาสนัยตวะภาดินตินังโมกขมุงสัมโยธานิพันติพุณธังสังติงนังอาโปฏเทวาปฏวีตเตโชวายโยธามุงวัณาวัณาเทวสาวโมตสสาสะเมตากรุณากะิกาอาภูเทวัสิโนเอทะเทเดระถากะยาสัพยานันนวัยโนอิทิมโตติมโตนะนโิสิโนธรรมนาวิจามุนังสังติงนังเวทูเทวาสาลีจารสมายาณเวยะมาญาตุวรรณาเทวาจานามคูรักิตา สุิสาเทวาสมาูรกิจานักขตะบุรกิตวะอาคูนวากาวาธนัรวัตโสกุขับดินนาโตทัตตกสรกยะเพนนนวัยนยที่มโตทีมโตวนนัมโตสินมทานานิกรมนสังทิงนังอาคูถาภเทวาชราไมขาดเลยว่ารุกาจารุชาโจมาบุปาสปัสีโนวัลุนาสารมาะุตาจะนิกาสุยะรุจะอาคูอคูวนสมานิสีโนทาเจตศสกยะทะเพรนนันวันยอยทีมันโตทีมันโตวันนัง สมนามาสมณะมนุมสสามนุสสุตมารกิตาปทุติกาอาคูอาคูมโนตุติกาอราคูหาลโยเทวาโยจิตวาสีนนาคามาปราคาอาคูเทวาสินนทัเดนะถาขยะทะเปียนนาตวัยโนติมโตติมโตนานะตัวสีนนทภาวนาพิจมุนังสมัมพิมกุนังสุกขกาลุงหะอรุณอาคุิคระถาตหาอุทาตะคยหาปรมุคาอุเทวาเจคณาสถานมัจจาภิจาริสกัสีนนทนั่งครับอาคาบาชุนโนโยทิสาวิสติทัตเจนะถาขยะทะเปียนนาตวัยโนติมตัวติมโตนานะตัวสีนนทภาวนาพิจมุนังสัมติมกุนัง เกมียตุสิตายามาการนาคาจารสินนงสัมพุชการามาจารุจินามาจัรสวานิมาราติโนอาโคอราโคภลานิีพิทาธาเจรธาสักยาตะเพยนะนไวโนจิมโตจิมโตนั้นตัวที่นูหาวนาปิการมุนังสัมติงนังสัตเทเทเทวันกายาตะเพยนะนไวโนนาวนาเยนะอาคันตุเยจันเยตัดิสาธาภวุตราชติมาคิลังโวขตินนานาสวังทัดเขมูขจารนาคาญาณวัสิตาสิตังโกรพระหามาพระพโตจับปุตตะทิมโตสาสนังกูโรติโสจั สวัสดานผมทุกัสาสาพระรรมโรลกนังมหาปรามาติสติปโนจิติมโตพิสมะกายวัตโตทัตเทอิสระอาควะเจกวัตวะติโนเจตมัตโตอาคารจวริวริโตเตเเพินเจตเจเเทเวสมาเกมาเสนะอภิคามิปัสสคณะสามัยงยทะคณะสามทารกินามนทัมรัวธรมตาบริวาริทัพมังุจิทักินังอิจิตามาเทนนนคะเนางเปรีปนินาตะละมัจทะลังกตวานะผีระวัเจถาสุตโก เมโกนาเัินโตสวิตุโกตธาโสปัจจุตาวติสังโตัวสยังวสิสสาพังวิทยักวาวะกิตาวนาจโกุมาตโตมณีสทาสเกีสันเนราเตเทมะละเซนาอาภิกันตาเตวิชาถาภิกาโวเตจะตะบุลุงตุลาวุทธศาสนาวิตรลหิพังมุงในสังโลปิชายงสัพิวชรัสังขมาพระอาทิตย์เสนาลมนราจิถาปุตริหิสาวก้าเตชนิจตตาติสิบเอ็ดบทสวดมังกรสุตัง อาสวนาจะพรานนำปิติทานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังครุตมังปฏิรูปะเตสาววาโสจะอุเพจะกขตาบุจาอัตตะสัมมาปณิติจะเอตัมมังครุตมังปวาหุสัจจันตสิปจะวินาโยจะสุขิโตสุภาษิตาจะยาวจาเอตัมมังกรุตมังมาตาปิจุปะทานังกุตตะรัสสะสังหะอนาคุลาจะกรรมตาเอตัมมังครุตมังทานนันจัธรรมจาริยาจะยาตกา นั่นจาสันทหอานาวัชชนิกรรมณีเอตมังคดัมังอาลติวิลติปปอมาจฉพาะนัจะสายมูอาพ่มาตัวจะกธรรมสุเอตัมังนุตมังขาเราโวจะนิี้ว่ตัจาสันตุติจะข้าตยุตากาเลนะธรรมะสันังเอตัมังคดัมังขันติจะกสวัจะสัตยามะนันจากสัสนังกาเลนะธรรมะสากะชาเอตัมังรุนณังตะโพจะธรรมะจะยัญจะอริยสัจจานะสนังนิพานะสัจจิยิจาจะเอตัมังรุมังพุทธะเรากระทำม่เห็จิตตายสานะกรรมปติเอ อสอกังวิราชังเคมังเอตามังคารมุตมังเอตาทิสารนิขตวรราศัพพทามาปราจิตาสัพพทาโสติคันติอะเตสังมังคระปุตมันติยีสิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจวิตังในระว่งหุลังวาสเกสวะยังรัตนังมณิทังนัโรธรรมังยิขตินะอิทัมปิปเตตังมิตังเอตินะสตินะโุติของตัวขยันขังมะตังมิตังรักตะกาสกายามุนีระมหิโตนะเตนะธรรมินะสมาติกิจจิธรรมิธังมิตังเอตินะสตินะโุติของตัว ยมกตะเศรโตะวัดีวันายสุจิตสรรมาที่มานันตาริยามโหสมาที่นันเนัสโมนาวิรติธรรมปิฏฐมิตามิตังเอเตนะสุจินะสพทีหงโตเยปุกคะลาตสงปรสาเจระิเอตเนิยจุคนีโหติเตเนยสุขอตัสตวกาเอเตนสินานิมาวรานิอตธมปิฏฐเกตระิทังเอเตนะสุจินนะสุพทีหงโตเยสุยุตตามรสาธมเหนนิกามโนโคตมาสาธรมเตปเตปติปตาตังมุนทานาานรัาพุทานุปติจามนาอิธรมปิฏฐเกตติงเอนะสุจินะสพ คีนางบรนังนาวังนาที่สัมภรวังวิราชกยะตเกพระว่าสมุนติชนะปิจารุอิจันทานิพันติติราญาเถระยมปิโปจำปิสังเกตานังวิตังเอเทนะสัจเจนะสมุติหุ่นตุสิบสามบทสวดธรรมบทศาสวะอัตตะหิวิจังเซโยยาจะยังอิตลาปชาอัตตะทันตัสสะโพสะนิจังสายญาจาริโนวเนวเตโยนะักนัโพนะมาโอสะพรมุนนาจิตังอภัยจิตังกยิลาตารูปัสสะชนโต ส,สิบสีบทสวดเก็บบทสดภาษิตาาตามิถังเตนะภากราชนะตาปัสตาลตาสัมมาสัมโพเทนาเอธาตุมเ,เหมาโนสาวีนามาปารมาปรรายามาอิติกิลายม,มาปิกาสัมปะทานินามาตะก,กัหิตุมา,นา,าเนยะข้าหินะมาคา,าระปาริวิตเกนะมาทิตินิจานัคติยามาภะพะลุปะตายมาะมาสัมมาโนโนคารุยะตาตุมิเหตุนนวะขนายาทาะ,าะาาทะัิเมธมาอุตตายเมธมาสาวิธาอิเมธมามิยุาคาราหิตา อิเมตมาสัมมาสัมาธินาหิตายะทุขายะวัสติยาทัตุมีเหววะชะหิยาทะยาถาตุมีหอสนโนยช่นในทะอิเมตมะมัสลายอิเมตมานาบวะชาอิเมตมาวิยุปัสสาทาอิเมตมาสัมตาสมาธินาหิตายะทุขายะสวัตดีอาทัตุมมิเหวอุปสัมปะชะมิหะเลยยาถาติสิบห้าบรสุปันนิยสูตรอุปนิยติชีวิตมะปะมิยมชลุปันนิตาสานสันติตนาอิตังพยังมรนิเปขามโน ปุญญานิ้เกิดยิละท่าสุขาวะหานิอุปนิยติยิ่ยงธมะปัญญจะรูปัญญาตานตาสันติตนาเอตังวะยังมณะณะเปขามโนโรกาไม่สังพาชาเหตุติเปโขโยทะกายนาสังยามโมวัจจะยัติรัสาจามต,ตาเปิรสาสุขายะโหติยังชีวะมนโนปการโติปุญญังธรรมโมหาเวระคติธรรม,มจาริงธรรมโมสุจินโนสุขาวมาวะหาติเอสันสังโทธรรมเมสุจิเนนัตถุคติงขงจันติธรรมจารี สเปสังราณนัตติยถาปยาปัสสิกธานิวิตุเถุเขสัมโคสุติยาสเปสังราชนัตติยถาปยาปัสสิกธานิวิชิตุเุเขสัมโคสุติยาสเพธรรมาอนัตติยถาปยาปัสสิกธานิมิจุตุเเขสัมโคสุติยาสิบหกบทสวดอภรนะกัจชาดกอภรนะกัฏฐานะเมเกตุยังอหุตกิกาเอตัธัญญายะเมทาวีรังคะเหยะอภนนักังภาหุงเวสานังยันติปภะตานิวนานิจะอรมารุขะเกยานิ มโนสาวะยะตังชิตาในตังขุสันนังเคีมังเนตังมุตตมังเนตังสัลมาคัมมะสัมมะทุกขาบมุจจติโยจะพุทธันจะธรรมะจะสังฆัจะสนังคัโตจตุริอายะสัจนะนิสัมมัติริยะปัสสติอัตะนัปัสสติทุกขังทุกขสมังมุปัสังทุกขะสักจะอติตกรรมายะจะอาราชิกังลูกขววรามะคามิหนังเอตังโขสันังเคีมังเอตังมุตตมังเอตังสัลมาคัมมะสัมมะทุกขาบมุจติ สิกเจ็บบสวพระเตกับรัตตะกถาอติตังนานะวาข้ามยยะนภะกเขนะตังบุคคลม่คนถึงนี้ลงแล้วไม่ควรร่วงหวังถึงนี้มาถึงถ้าติดตามเหตังปัะนังตังสิ่งใดลงแล้วสึงก็เป็นละไปแล้วสิ่งนั้ไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจุบันจโยธรรมังตถาทววาสติอสังิลังสังกุปังตังวิทามนุปโรหิเยเขาเค็นคนแห่งัจ่มธยนเมื่อนนี้นวันนทำนั้นได้บุคคลนั้นพิงจะเริ่มทำเรื่องปุพเพนเถิดอเชวะ นั่นฮีโรสังกันันเจน้ำหาเจน้ำจนาวเความเพียรจะมยุราผู้มีสยรห่นั้นย่อมมีแก่ทั้งหลายเอวังวิหารนี้มาตะเพียงอโหระตัมันที่ตั้งตังวิพระเตกละตติดตทิเต็มนิติมนีผู้สงบนันเร็วคนมุ่งมีอยู่ตอย่างนี้มีความเพียรไม่เกี่ยวข้ามอำนาจกคือแลว่าผู้มาีหนึ่งเจริญด้วยกันนี่แหละสิบแปดบทสวดวิหารบัตเวอร์ขณะรทัช่าอธรรมโมม่ชานางนัติโตเรามีความเก่ีธรรมนาจะต้องความเกลียดอำนาจพระยาทิ้งธรรมโมไม่ฉลาดโิ เราเป็นความตาเป็นธรรมนาจะลงความตาเป็นนาสเปหิเนียไปเหินนาไปหินนาโพวินโพเราจะเป็นต่างคืว ah ่าจะงพระของรักของเจริญใจตั้งหลายทั้งพวงกงมมสกุลมีกัมมยโทกัมมโยนิกรมมพันุกรมมปฏิสนธโนเปกรรมของตนกรรมผู้ผมกรรแดนเกิดกรรมพทตากรรมที่เป็นนิสัยอย่งกําลังบริษัทเปการนามวาวากังวาสัตว์ทารุวิสามนเราทำกันตา่เป็นบุญหรือเป็นบาศจะเป็นทายาทควต้องรับของนักสืไปเอวังอภิปิหาวีคิดาั้องทั้งหลายเพื่พิจาร สิบเก้าบสวดเทวตาโยชนาถาทุกขปัตตาจันิทุกขาปยปัตตาจันิภายาสกปัตตาจันิสกาของตัวสเปริปปนโนเอตวตาจนิสัพจังคุญญาสัพปังสเปเทวานันุสัพพาสันติยาทานาันตัสัพยาสีราันตสัพตาภาวนาเวตาของตัว็ตัวเทวตากตาสเปพุทธาพระปัตตาปเจกันจะยังพระงอาหารแจะเจชนะลิสัโสยีบบสวดเทวตาปฏิชนัถาัตธรยังมติชนัโยพนมเซ ยาเรวัตาสันติวิหารลาวศรีทุเบศลีปุปติทะเลตาหินหินดาธรรมะธานีนะครันตุปุจิตาถอดเทิงกะโลเตทาวิหารรัมตะทะเลเทลาจมัชชานณอกาศจักรพิฆวะสลาไมกาธนปาติุวสกาคามาจเตสะเนฆมาจิสราสปานาพุตตาตุกิตาควันตุเตชาะพุชาเยปิจาระทะสัมภะวะสังเสริญสังเสริญทัตตาอัตโวปฏิการนิยานิกังธรรมะวรังวิกิตเตสเพปิทุกขัสกโลนตุสังขยังท้าตุเยลังสัตตังธรรมโม ธรรมัทธาธรรมขราสองโกงขอตัธรรมโควะอัตยะตะอิตยะทมเหตละคดตัตสัตโมสัพเพปิตธรรมะจาริโนโกฏิสัมปาคุณยามะธรรมเมอริยป่อเวทิเตยิเบสบทส่วนสัพพะปฏิทนกถาปัธมายังปกฏินาคาทยโยภรามเสคุณยะสิทธานิขัสสะยานัญญานิกตานิเมเจตตะจักรพิโนองของตัวศาสนาดาปามนกกาเยปิยาคุณะมันตาจะไม่หังมาตาจัตระโยทิธาไม จาปะยะทิทาวาอาเจมัตตมัตเวดิโนสตรตาติงทันติโลกสสิเตปุมาจะยโยนิกาจัตปาเจกาจตุโวการังสังสารันตาพระวพวยยาตังเยปฏิทานมีอนุโมทันตุเตสะยังเย,งยงจิมังนปะชนันติเทวาเตสัศนิเวชยุงม,ยยยงมายาทินานะบุญญาหนังอนุโมทนาหิตุนาสเปสตตาสตตาันตุตาอเวลาสุขะชีวินโนเขมปะทันจะปะโภตุเตสาสาสาิชะตังผ้า ขอสัตวทั้งหายไม่มีทั้งส่วมีประมาณตรงไม่มีส่วนวันนี้เข้าใจทำวันนี้แรงุทั้งหลายที่เข้าใจทำแล้วคือจะไรที่เป็นในรักคนมีมีบรรดาวิญญาณเข้าเจเป็นตนที่เข้าจเห็นแม้วันเห็นได่สัตว์ั้งอื่นี่เป็นกลางอะมีการเวีนกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสาวตั้งเดือส่มีขันห้าอะรขั้นหนึ่งขั้นตีนท่องเที่ยวอยู่ในน้อยและพใหญ่สัตว์ใดทราบกันในส่วนของข้าเจ้าแล้วขอสอตวกันจงธมนาในเถิดก็สัตว์ใดย่อมไม่ทราบกันในส่วนของข้าเจ้านสมเเอ และจนถึงท่ามสินโ็ยขอความอานิสงของศาสนานั้นจงสาเร็จเถิดด้วยพระงรรจายิ่านด้วยความความเพียรที่สมการบูชาพระรัตนตรัยการแตยบทสมบูรพระสุขพระฤทลำขนาดนี้ขอความสุขดีจงเกิดมีขพเจ้าขอบัญดาุไวทงพวงขอเจ้าเจิญทางโลกทางธรรมขอเทเทเทลังหลายปรมงการสวดใจมนตธรรมนั้นนี้มรรมนามบพรมแก่พเจ้าแล้วถูกมงคลพระกิมริมาโยนิเดียร์าสังวรบบสวิหาตลอดทกทั้งหลายที่ำขั้งขึ้น ันที่ผ่านมาที่จะสร้างนะครอต้อ,องเปลี่ยนน้ำผ้าเพราะว่าได้พระคำมงคลได้พระหางต่างขอจงทำเดชศักดิ์ศีรู้การเติญสาระทุกสวันดีครับ